On the other side of the street I knew stood a
สวัสดีครับ ชื่อณัฐชัยสิทธิผู้ประเสริฐครับ ชั้นปีที่ 4 คณะบริหารธุรกิจครับ สาขาวิชาการจัดการครับ
To West LA or New York or
เพราะว่าที่บ้านประกอบธุรกิจส่วนตัวครับ แล้วก็อยากจะต่อยอดให้กับธุรกิจที่บ้านครับ แต่ว่าที่มาเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตเพราะว่าคณะบริหารธุรกิจนะครับ มันหางานได้ง่าย มีโอกาสในการทำงานสูงครับ
All through. Oh, I was over.
มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ มีอุปกรณ์การเรียนการสอนที่อำนวยความสะดวกและทันสมัยให้กับนักศึกษาครับ ส่วนอาจารย์ท่านผู้สอนก็สอนได้อย่างสนุก แล้วก็ไม่น่าเบื่อสอดแทรกประสบการณ์ต่างๆ ได้ครับทำให้เราสามารถมองเห็นภาพที่เราจะสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตจริงครับ ก็ถึงแม้ว่าเราจะเรียนในมหาวิทยาลัยเอกชนนะครับ ก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วก็ขยันเรียนครับ เพราะว่าการที่เราตั้งใจและขยันเรียนจะก่อให้เราเกิดประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็มีโอกาสในการทำงานและประสบความสำเร็จสูงกว่าคนอื่นๆครับ อยากจะเชิญชวนน้องๆให้มาเรียนคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เพราะว่าคณะบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยรังสิตมีสาขาตั้ง 9 สาขาครับ
Viral, and I loved you every mile you drove away. But now here you are again, so let's skip to how you been and get down to the more than friends at last.